REMAX PHUKET สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหูฟังบลูทูธแบบ True Wireless รุ่นที่ขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งของสาขาภูเก็ตนะคะ นั่นก็คือหูฟัง Soundpeats H1 ค่ะ สำหรับหูฟัง Soundpeats รุ่น H1 นะคะ ตัวหูจะเป็นแบบ In-ear หรือว่าหูจุก มีข้างละ 2 ไดรเวอร์ สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้มาตรฐาน IPX5 นะคะ เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.2 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มี Game Mode สามารถเล่นเกมแบบไม่สะดุด ควบคุมทุกอย่างโดยการสัมผัส สัมผัสที่ตรงตัว S ตรงนี้ได้เลยค่ะ แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมงกันเลยนะคะ สำหรับตัวเคสชาร์จนะคะ ก็จะมีจุดนะคะ แสดงแบตเตอรี่แบบนี้ด้วยค่ะ สะดวกมากๆ ที่สำคัญนะคะ เคสชาร์จสามารถรองรับ Wireless Charge ได้ด้วยนะคะ หรือว่าสามารถ Input Recharge แบตเตอรี่ให้กับเคสนะคะ ผ่าน Type C ได้เลยจ้า ตัวเคสมีขนาดไม่ใหญ่มาก พกง่าย พกสะดวกค่ะ เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าค่อนข้างติดใจมากๆเลยค่ะ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จแบบ Type C USB มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจุกยางนะคะให้ 2 คู่นะคะ เป็นจุกขนาดเล็กแล้วก็จุกขนาดใหญ่ค่ะ มีจุกแบบฟองน้ำให้ด้วยนะคะ 1 คู่นะคะ ตัวนี้ใส่สบายหูมาก สุดท้ายคือคู่มือการใช้งานนะคะ เข้าใจง่ายมาก ศึกษาง่ายมากนะคะ ตัวนี้สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในคู่มือการใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับสินค้าที่รับประกันโดย REMAX Thailand นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นนะคะ สินค้ารับประกัน 1 ปีพร้อมกล่องจาก REMAX Thailand ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าอื่นๆของทางเรา สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ที่ @REMAXPhuket นะคะ หรือว่าเข้ามากดติดตามได้ที่เพจ REMAX Thailand Phuket ค่ะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Ooh, you look fantastic. And when the night comes, we'll make some.